เพชรสุขุมวิทเดินเข้าหาโอ้โหจ้าวเสือใหญ่กระโดดเตะครับแล้วหมุนตัวฟาดหมัดวืดไปครับโอ้โห สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Hero Muay Thai และแอดทีครับวันนี้พาไปชมคลิปการแข่งขันครับของจ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ครับซึ่งเป็นการเปิดตัวจ้าวเสือใหญ่ในศึก ONE นั่นเองครับผู้ชกนั่นก็คือเพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยเพชรสุขุมวิทนะครับผมมาแรงมากนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมองว่าจ้าวเสือใหญ่เนี่ยมาเป็นแค่บันไดนะครับผมให้กับเพชรสุขุมวิทครับดูว่าไฟนี้จะเป็นยังไงครับเพชรสุขุมวิทถีบไปก่อนครับเนี่ย เดินลุกเข้าหาจ้าวเสือใหญ่จ้าวเสือใหญ่เตะก้านคอสูงครับอู้โดนต่อยท้องโดนหมัดมาอีกทีครับโอ้แต่ว่าวนหลบมาก่อนเพชรสุขุมวิทบอกให้ยืนสู้กันครับโดนเตะขาไปฮะ เอาฮะจ้าวเสือใหญ่ถอยก่อนแล้วพยายามจะถอยแล้วเตะตัดขานะครับผมกระโดดมาเตะแล้วโอ้โหอย่างหมัดไม่โดนฮะโอ้ใช้ท่านาลายข้ามสมุทรนะครับผมเตะสูงแล้วก็ลงมาหมุนตัวฟาดหมัดดูครับโหทางเพชรสุขุมวิทเดินบุกเข้าใส่ครับ เดินมาเตะขาครับโอ้ยแลกหมัดกันครับผมหมัดขวาซ้ายครับผมโดนท้องมาแล้วหมัดขวาหมัดซ้ายของเพชรสุขุมวิทเพชรสุขุมวิทต่อยล่างต่อยบนต่อยบนต่อยล่างครับโอ้โหแล้วดูโดนศอกไปครับผมเจอหมัดสวนมาแล้วหมัดซ้ายมาอีกทีหนึ่งฝันศอกไปครับผมทางจ้าวเสือใหญ่เพชรสุขุมวิทต้องกอดไว้ก่อนครับโอ้โหแม่ต่อเนื่องเลยนะผมแม่จังหวะนี่ฮะเดินเข้าหากระโดดเตะครับเอาฮะ เริ่มออกอาวุธหลากหลายครับผมเตะขาไปอีกทีเดินบุกเข้าหาครับ จ้าวเสือใหญ่สลับเหลี่ยมครับ ดูจังหวะนี้ฮะถีบสกัดไว้แล้วฟันศอกไปครับผมทางจ้าวเสือใหญ่ เดินเข้าหาแข้งซ้ายหวดไปเต็มๆครับแล้วถีบไปอีกทีนึง เอาฮะเดินวนมองแล้วโอ้โหดูครับจังหวะเอราวัณเสยงาครับผมโอ้โหล้วงขึ้นมาครับจ้าวเสือใหญ่พอเห็นอย่างนี้นะครับผมมองข้างบนก็จริงแต่ว่างัดขึ้นมาครับเพชรสุขุมวิทโดนเข้าไปครับมีอาการเลยครับเดินเข้าหาครับยิ่งต่อยยิ่งเก่งครับเตะขามาโดนจับขาไว้แล้วก็โดดเข่าครับโอ้โห พลิกเหลี่ยมทุ่มลงไปครับโอ้จินตนาการของจ้าวเสือใหญ่ครับเตะขาไปอีกทีนึงครับนี่ฮะมีหมดนะครับหมัดเท้าเข่าดูครับต่อยไปที่ลำตัวครับเพชรสุขุมวิทพยายามจะเหวี่ยงซ้ายคืนแล้วดูครับเข่ากับหมัดครับ1 2 3ต่อยท้องมาอีกทีครับโอ้ยเหมือนจะเห็นอาการของทางเพชรสุขุมวิทครับเริ่มเล็งลำตัวครับแล้วแข้งซ้ายไปกระโดดตามไปเตะอีกทีนึง เอาฮะเพชรสุขุมวิทเริ่มตั้งรับไม่ทันครับมาเป็นชุดเหลือเกินครับโอ้จ้าวเสือใหญ่ครับเตะขาไปอีกทีครับนี่ฮะเดินหาแล้วหมัดขวาโดนหมัดคืนมาแล้วแข้งซ้ายสูงแต่ยังไม่โดนครับจ้าวเสือใหญ่เดินลุกเข้าหาอีกทีนึงเหวี่ยงซ้ายไปยังไม่ถึงครับดูครับต่อยท้องมาครับเดินเข้าหาเตะขาไปอีกทีนึงบีบเข้าใส่ครับผมจ้าวเสือใหญ่แล้วต่อยท้องอุ้ยดูครับเดินชายโครงแล้วตามมาด้วยหมัดขวาครับจังหวะเมื่อกี้โอ้ล่วงลงไปเป็นนับที่2ครับกรรมการมองครับผมแล้วนับเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โห ดูฮะโอ้ความไวของจ้าวเสือใหญ่ครับโอ้ยเกือบตกเวทีเมื่อกี้โอ้เนี่ยลองเช่ครับผมขึ้นมาก่อนโอ้โหสิทธิ์รักครับแม่ทำได้ดีนะครับผมเปิดตัวได้สวยครับจ้าวเสือใหญ่ครับโอ้ดูครับผมนี่ฮะจังหวะก่อนจะนับแรกครับหวดแข้งซ้ายเป็นเน้นๆครับโอ้ยเข้าไปนะครับบล็อกเกือบไม่ทันนะครับแล้วดูฮะถีบท้องไปอีกทีหนึ่ง จ้าวเสือใหญ่พลิกจับที่เมื่อกี้ตอนแรกโดนหมัดของทางเพชรสุขุมวิทก่อนนะครับผมแล้วนี่ฮะกลายมาเป็นฝั่งทำคืนครับแล้วดูจังหวะนี้ครับมองตานะครับผมแต่ว่าดูฮะโอ้โหล้วงมาครับหมัดเอราวัณเสยงาครับผมโอ้โหโดนเข้าไปเต็มๆคางครับเพชรสุขุมวิทโดนลูกนี้ไปเนี่ยโอ้โหล่วงลงมาแต่ก็ยัง ตั้งใจฝืนใจอยู่นะครับผมลุกขึ้นมานะครับคือหลายๆคนเนี่ยเขามองว่าหน้าไฟนี้เนี่ยเพชรสุขุมวิทเอาชนะทางจ้าวเสือใหญ่ได้สวยนะครับผมเพราะตอนนั้นเนี่ยชนะมา3ไฟติดแล้วชนะไฟนี้เนี่ยถ้าเกิดชนะได้ดีได้น็อกเอาท์จ้าวเสือใหญ่เนี่ยอาจจะได้สัญญา ONE ใหญ่ครับแล้วดูฮะโอ้จ้าวเสือใหญ่มาครับผมไม่ใช่หมูครับนี่ฮะเตะขาไปครับโอ้เพชรสุขุมวิทโดนแบบข้างบนข้างล่างนะครับผมแล้วนะครับ ป้องกันไม่ทันนะครับดูฮะเตะไปครับแล้วจ้าวเสือใหญ่มาครับนี่ฮะต่อยล้วงไปที่ชายโครงนะครับผมคือไม่ได้ต่อยไปอยู่ที่การครับล้วงไปที่ชายโครงครับจนจุกครับทำให้แขนตกแล้วดูฮะเดินเข้ามาแล้วปัดมือออกแล้วหมัดขวาโดนเข้าไปเต็มๆกรามนะครับผมของทางเพชรสุขุมวิทครับโอ้คือเดินเข้ามาปัดหมัดก่อนนะครับแล้วขวาเข้ามาเต็มๆครับโอ้สะใจมากครับผมจ้าวเสือใหญ่ครับก็อย่างที่บอกครับผมเขาไม่ใช่หมูมาให้ใครเชือดครับก่อนที่จะแข่งขันเนี่ยมีแบบบทสัมภาษณ์เนาะก็หลายๆคนครับผมที่ตอนนั้นเห็นฟอร์มเพชรสุขุมวิทดูฮะเดินเข้าหาครับปัดออกก่อนครับแล้วขวามาครับผมโอ้โหเต็มๆครับคือโดนเข้าไปแบบนี้เนี่ยมันมึนนะครับผมโอ้โหก็เพชรสุขุมวิทวันนั้นพ่ายแพ้ไปนะครับแล้วจ้าวเสือใหญ่ก็เปิดตัวในศึก ONE ลุมพินีได้สวยงามครับผมเป็นคู่เอกของศึก ONE ลุมพินี 20 ด้วยครับนี่ฮะทางของครูวีรศักดิ์เล็กนะครับผมก็เป็นคนที่พาจ้าวเสือใหญ่เนี่ยไปต่อย K1 นะครับแล้วก็ได้ถึงรองแชมป์ K1 เลยนะครับมีประสบการณ์คิกบ็อกซิ่งนะครับผมสำหรับทางของจ้าวเสือใหญ่ครับก็น่าจะไม่ตื่นเวทีใหญ่ๆมากครับผมเนี่ยโอ้โหลองเจกับทางครูวีรศักดิ์เล็กนี่ดีใจมากครับวันนั้นก็คว้าโบนัสไปด้วยนะครับผมสำหรับทางจ้าวเสือใหญ่ครับคว้าไปเลยครับ 350,000 บาทจากคุณชาตรีนะครับผมก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Hero Muay Thai และแอดทีนะครับผมรวมถึงว่าถ้าเกิดอยากดูคลิปไหนนะครับผมก็มาคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวแอดทีจะหาคลิปนะมาให้รับชมกันนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจ้าวเสือใหญ่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับประเดิม
ก็
ศึก ONE ลุมพินีครั้งแรก
ดีใจมากครับภูมิใจในตัวเองมากครับที่ทำได้โห พูดแบบไม่ถูกเลยครับ <laughs>
ในเกมบนเวทีเราคิดไหมว่าเกมจะจบเร็วแบบนี้เนาะ
ก็ไม่คิดว่าจะน็อกเขาได้ด้วยครับ ดีใจสุดๆเลยครับ
แผนเดิมที่เราเตรียมมาที่เราตั้งใจมาชกอะ
ครับ ครับก็วันนี้พยายามไม่แลกไม่บวกไม่ยืนตัวแข็งให้เขาครับพยายาม เร็วออกอาวุธให้เร็วแล้วก็หาลูกจังหวะขาแบบให้เร็วที่สุดครับแล้วก็พยายามหลอกเขาเพื่อจะออกจังหวะสองครับ
มันมีช่วงต้นเนาะ
ครับผม
ที่โดนมีจังหวะที่โดนบี้เข้าไป
ครับ ครับใช่ครับ
ก็เหมือนมีอาการอยู่นะตอนนั้นโดนอะไรเข้าไปครับ
ใช่ครับ ก็โดนฮุกเข้าขมับครับก็มึนครับก็พยายามไม่ยืนขาตายครับก็พยายามใช้จังหวะขาแล้วก็พยายามใช้เวทีให้คุ้มครับ ครับ
ตื่นเต้นไหมมา
ตื่นเต้นมากเลยครับก็ตื่นเต้นครับไม่คิดเลยครับว่าผมจะ
ชก ONE ลุมพินี
ได้มาชกในรายการนี้ครับ
นี่เตรียมเข่ามาป่ะเนี่ย
ก็เตรียมไว้ครับเตรียมไว้ทุกท่าเลยครับหลายเลยครับซ้อมมาเยอะมากครับ
เดี๋ยวเตรียมไว้ในท้าย เตะสองชั้น
ครับใช่ครับ
เรา
ครับ
โอ้แล้วจะไม่ได้เตรียมหมัดมาหรือไง
ก็หมัดก็ซ้อมมาเยอะพอสมควรครับเยอะมากเลยครับ ครับ
จังหวะ
อ๋อ
ที่ทำให้ได้นับนะครับลูก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้า
บน
ใช่ครับ
โฟกัสพอดีเลย
ใช่ครับเต็มๆเลยครับลูกนั้น
อืม
อันนี้คือเราเคยเราศึกษามาอยู่แล้วไหมว่าแบบ
ก็พยายาม ใช่ครับใช่ครับก็พยายามไม่ต่อยตรงนี้ครับก็หาจังหวะว่าเขายืนอย่างนี้ครับแล้วก็งัดขึ้นไปจังหวะเขาเปิดนวมเข้ามาพอดีครับ
การแบบ
ศึกษาเกมการต่อยของเขามานานยัง
ครับก็ ดูเยอะเลยครับ
อยู่แล้วแหละ
ก็เขาแข็งแรงมากครับแล้วก็ พยายามหาลูกไปแก้ครับก็พยายามได้ลูกอัพหมัดอัปเปอร์คัตครับ
อืม
ครับแล้วก็ลูกต่อยท้องครับ
เป็นไงบ้างน้องไฟต์นี้มาประเดิม ไฟต์แรกเลยของเรา
ครับ โอ้โฮดีใจจน พูดไม่ถูกเลยครับก็ไม่คิดเลยครับว่าตัวเองจะทำได้ถึงขนาดนี้ครับ
อยากจะต่อยอีกไหม
ครับ อยากครับอยากครับไปติดตามรายการนี้มานานตั้งแต่เด็กเลยครับไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่าตัวเองจะได้มาชกในรายการนี้จริงๆครับ
เมื่อสักครู่นี้คุณปลายบอกว่าถ้าเกิดว่าโชว์ฟอร์มดีๆอาจจะ
ครับ ครับ
ได้เข้า ONE ใหญ่นะ
ครับผมก็ผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับก็ผมจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ครับ ครับ
ไฟต์นี้มีความกดดันอะไรไหม
ก็มีความกดดันไหมก็กดดันมากครับก็เท่าที่ดู มีคนบอกว่าผมสู้ไม่ได้ครับก็ ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเยอะครับก็ เอาพวกคำดูถูกนั้นมาซ้อมให้หนักครับก็เดี๋ยวเขาจะได้เห็นแบบนี้ครับว่าเราไม่ใช่แค่เป็น แบบให้เขามาพูดแค่ภายนอกครับเขาแค่เห็นแค่ภายนอกเขายังไม่รู้ครับว่าเราเป็นยังไง ครับก็ทุกคนมีความตั้งใจเท่ากันครับ ครับ
เราต่อยนวมเล็กครั้งแรกไหม
ใช่ครับนวมเล็กครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกแตกต่าง
ก็แตกต่างเยอะมากครับก็พยายามกำหมัดให้ดีครับก็ไม่รู้ว่าเราจะต่อยโดนหัวหรือโดนอะไรเขาแบบนิ้วจะเป็นไรหรือเปล่าครับ
เจ็บมือไหมครับตอนนี้
ก็เจ็บครับสองข้างเลยครับ ครับ
แต่ว่าพอเหมือนจังหวะที่
ครับ
กระทุ้งบนเนี่ยพอล่วงมาแล้วก็เหมือนลงสบายขึ้นเลยหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ไล่ต่อยกลายเป็นฝ่ายฝั่งลุกแทนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็พยายามเลือกออกครับไม่แลกมั่วครับ
เห็นดูภาพช้าบอกต่อยแม่นเหลือเกิน
ใช่ครับก็โดนเต็มๆเลยครับจังหวะนั้นก็พยายามหลอกเขาแล้วก็ให้เขากังวลครับ
เหรอ อืม
ครับผม
มีชัยชนะนี้จะไปฝากใครหรือเอาตังค์ไปทำอะไร
ครับก็ก่อนอื่นไฟต์นี้ก็ต้อง ฝากให้ลูกพี่ครับ ลูกพี่รองเชษฐ์ครับพี่เชษฐ์ครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนภายในค่ายแล้วก็พี่ๆน้องๆในค่ายครับแล้วก็ไฟต์นี้2วันก่อนวันที่7ครับเป็นวันเกิดของแม่ผมด้วยครับก็อยากเอาชัยชนะนี่ไปให้แม่ครับแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดของพ่อวีรศักดิ์ด้วยครับก็พ่อมาเชียร์ถึงที่เลยครับก็วันนี้ทำได้เต็มที่ครับก็เอาชัยชนะฝากพ่อเป็นของขวัญวันเกิดน่าจะเป็นชิ้นที่ดีที่สุดเลยครับไฟต์นี้
ครับผมเราตังค์ฝากไว้ด้วยเปล่า
ครับก็ใช่ครับ
<laughs> โอเค
ครับผม
ฝาก FC
ครับ
โอเคโชคดีโชคดี
แฟนมวยช่วยติดตามไฟต์หน้าเลยครับ
ครับ ครับก็ฝากพี่น้องแฟนมวย FC ทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ผมครับถึงจะ มีคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็ขอให้เชื่อในตัวผมครับก็ อย่ามองไฟต์ก่อนๆครับคนเรามันต้องพัฒนาขึ้นครับก็ ขอให้เชื่อใจครับก็ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับแน่นอนครับ ครับ
เราแสดงความยินดีด้วยครับ
ครับ
ในความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อยู่ตำรวจนะ